สองถุงนะคะไม่ใส่ปุ๋ยรดน้ำ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนสมัคร Skype นะครับ
มันก็จะไม่มีผลเราถือว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะเรามีให้เลือกจากปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยหมักและปุ๋ยคอกค่ะนอกนั้นนะคะก็จะมีปุ๋ยที่สามารถใช้ได้เป็นหลายแบบเลย
ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ พิมพ์ในนี้ก็ได้ครับ Skype SKYPE เบาๆ
นาราพูดให้เบาแล้วพูดตรงนั้นขอร้อง
แล้วก็กดว่า Skype สมมุติก็กดคลิกไปแล้วครับ ก็มันก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดสร้างผู้ บัญชีครับ มันก็จะเข้าไปที่
ต่อไปวิชา
นี่ครับใครมี Facebook ก็กดใน Facebook แต่ว่าผมไม่เอา
ต่อไปวิชา
ก็พิมพ์ชื่อไปเลยนะครับ
อะไร ต่อไปวิชาภาษาไทย
พิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์ชื่อคนนามสกุลครับ จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไปพิมพ์อีเมลครับ ก็ส่วนมากจะเป็น @hotmail.com ครับ
ต่อไปเป็นที่สองนะคะคือกับนิทาน ยายกับตา วันหนึ่งยายกับตาปลูกถั่วงาให้หลานเฝ้าหลานไม่เฝ้าตา
ก็คัดลอกเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่วันเดือนปีเกิดไปครับ เราเกิด และคศนะครับ ขอให้โกงกันนะครับ ไม่ใช่ไปเป๊ะๆนะครับ โกงกัน แต่ใครก็อายุ 18 ขึ้นแล้วไม่ต้องโกงครับ แต่ผู้ที่ยังเป็นเด็กๆ เป็นสกายครับ ยังไม่มีครับ เราอยู่แบงกอกครับ ประเทศอะไรหาด้วยครับ เราอยู่ไทย ไทยอยู่ไหน ไทยอยู่นี่ครับ ก็กดไทยแลนด์ แล้วก็เบอร์โทรครับ เบอร์โทรของท่านผู้ดูนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเขียน แล้วก็กดอันแรกครับ Skype name ชื่ออะไรดี ยศธำรง หนึ่งครับ ยศธำรงหนึ่ง ไม่หนึ่งครับ ไม่หนึ่ง
ไป แม่หามาขอให้แม่ช่วยตัดแผ่นดินช่วยรักษาแผ่นดินนะคะ ทำให้ตัวหนู และจึงตัว นาวา
ในเรื่องนี้คือ
ก็ด่านาวาก็ตีแม่แบบว่าไม่ใช่ตัวตา
หมอที่
การที่แม่หามาขอให้
สู้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ช่วยตัดแผ่นดิน ช่วยตัดแผ่นดินช่วย
สนุกสนาน
คนดูก็จะได้ลุ้นนะคะว่าเอ้ย
รักษาแผ่นดินนะคะ ที่
คุณหมอแบบไหนจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตา หม
หมอนาวาหมอหนุ่มคนนี้ทำอะไรให้เด็กอุ่นใจตั้งแต่แรกเจอ
เรียบร้อยนะครับ
รอติดตามนะคะ ในเมมจ๋า
แล้วเราก็ยังไม่มี ถ้ามีอีเมลก็ by SMS by email ด้วยแล้วกันครับ แล้วมันจะได้รับสัญญาณนะ ก็พิมพ์ตามไม่ถูกนะครับ
สะสมประสบการณ์ทางด้านการแสดงในวงการบันเทิงมากว่า 14 ปี หลายคน จะคุ้นกับภาพนักแสดงเจ้าบทบาทของพรรคมรกตล่าสุดผันตัวเองมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นางฟ้าที่กำลังเข้าฉายอยู่ในขณะนี้ค่ะ
พิมพ์ตามนี้ครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ก็กดลงทะเบียนครับ รอครับ รอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอแล้ว ผมก็ได้สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ นี่ครับยศธำรง ธวัชนันท์แล้วก็พิมพ์รหัสผ่านของคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ บ้านธวัชชัยนันท์ค่ะ
ก็กดลงชื่อเข้าครับเพราะเราลงทะเบียนเรียบร้อยคนที่ลงทะเบียน skype นะครับ
แล้วนะพี่เติ้ลเอาอะไรพี่รานนท์
SKYPE ครับ
พี่เติ้ลเอาข้าวผัดกุ้งแค่นี้นะ หนูเอาราดหน้าเส้น
มันจะได้ยินนี่ครับ
เส้นใหญ่
นี่ครับ แล้วก็ค่ากดค้นหาใครที่มี skype ใครจะโทรหาใครก็ได้ครับ คนที่ เราต้องเสียเงินครับ ต้องซื้อมา เราต้องค้นหา skype นะครับ สมมติคนนี้ชื่อปารานัทอะไรครับ ปารานัท ก็ออนไลน์ มันจะเขียนเลยครับ ออนไลน์ จำ ออฟไลน์ เขียนล่าสุด 6:23เมื่อวาน เล่น skype ไปนะครับ การส่งอะไรเรียบร้อยก็ขอให้เพียงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เล่น skype อย่างสนุกสนานครับ สวัสดีครับ